สวัสดีคุณผู้ชมด้วยวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft เนี่ยผมไม่มีอะไรเล่นแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น <coughs> ลาวามาเทใส่เมืองเล่นนะสนุกเนอะสนุกสนุก สนุกครับสนุก วิ่งไปก่อน ทำอะไรต่อดี อ๋อ นี่เป็นบ้านของ NPC คนหนึ่งนะครับ เราก็ทำการ แม่ไม่ใช่วางผิดโทษ ที่ นี่พอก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  แล้วก็ ชุบชุบอ๋อไม่ติด อ๋อไม่ได้ ตรงนี้ได้ ชิบ ตู้ น้ำรั่ว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระเบิดบ้าน มาทำระเบิดดีกว่า หลบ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  หลบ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  เป็นเกมระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของโลกเอ้ยของแมปไม่ของโลก วางไปวางไป วางไปวางไปวางไป ยาเลยทิ้งไว้ก่อน วิววิววิว โอเค แป๊บครับ โอเควิ่งเร็วแล้ว เราจะเสือกเก็บยามาอีก โอ้ยหล่น วางอย่างนี้ได้ป่าวะ ไม่น่าจะได้ครับ อ๋อ โอ้ย วางผิดโอเค สวิตช์ จะโอ้ย เราสวิตช์ก็ได้นี่3 2 1เอ้าไม่ติด <laughs> ไม่ติด จิบ3 2 1 0ระเบิดสิ แรงเนาะ โอ้ข้าว ทำลายข้าวแม่งเลย <laughs> ทำลาย เฮ้ยข้างใน ทำอะไรต่อดี นี่ดีกว่า จะอุ้ย creeper โอ้แสนน่ารัก ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยอะไรอะ เยี่ยม <laughs> กระจาย เอาตัน ตันเหรอ ไม่ตันนี่หว่า เข้าตัน ชิบหาย ตัน ก็ โอ๊ย ตูม ที่ไหนอะ อ๋อ รังแมงมุม ไปเรื่อยๆ จะโอ้ยโอ้ยร้อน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  อยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ โอ้ย เจ็บเจ็บ ขุดไปเจอลาวา โอ้โห น้ำทะเลแม่ง <laughs> คนฉลาดคนฉลาด โอ้ยจะอ้อยอย่า ใช่ไหมทะลุแมปทะลุแมป ทะลุแมป ขึ้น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  ขึ้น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  โอ้ไม่ถึง ขึ้น ขึ้น ขึ้นจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยอ้า โอ้ยขึ้นชั่ว แล้วตอนนี้ตอนกลางคืน ใช่ไหม ตอนกลางคืนนะครับเนี่ย เฮ้ย ไม่จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ผมกลัวความมืด วิ่งมาราธอน ยอยอยอย เหาะแล้วเอ้าเหาะไม่ได้เหาะยา เราจะมาทำไอติมกันไอติมนี่ แค่นี้พอ อะไรอยู่เต็มเลย โรดอไม่ไกลหน่อยนี่ไกลไกลไกลหน่อยไกลหน่อย เหาะไปแล้วอุ้ย เจียว <laughs> บอลโรด้าโอ้โหไปนู่นเลยอะ มาดิมาดิ มาดิมาดิ บอลโรด้า เดี๋ยว เอาหายไปแล้ว มันคืนแม่งตัวอะไรเต็มหมดเลยอะเพราะฉะนั้น ล้อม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  ล้อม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  ล้อมล้อม ล้อม มันปีนได้ใช่ไหม แล้วผมทำอย่างเงี้ยถ้าผมทำอย่างเงี้ย อย่าพึ่งไป นี่ นี่มานี่ มุมมันปีนได้ไม่ใช่หรอ ชิบหาย วางเข้าไปวางเข้าไป วางเข้าไปเสร็จแล้วก็จุดจุด เจอเลย เจอรังเลย เฮ้ย creeper อุ้ย หนุกหนุกครับสู้เอ้ยไม่ หมดแล้ว มาเราจะมาสิ้นสุด ด้วยวิธีทางที่ยิ่งใหญ่กัน อย่าไป ไปขอร้องอย่าไป อย่าไป จบด้วยวิธีทางอันยิ่งใหญ่กัน ปิด นี่ creeper ก็ชอบระเบิดชาวบ้านเนี่ย มา 3 2 1 0โอ้ หิวหายแหมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะถึงจะสั้นไปหน่อยก็เถอะสวัสดีครับ เอ้ากดผิด